กลับมาอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจน
สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้ค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือ2โตออโต้คาร์ค่ะ ใกล้เข้าช่วงแบบวันหยุดยาวนะคะ ช่วงนี้คือวันหยุดเยอะมาก แล้วก็มีในช่วงของเทศกาลต่างๆ วันหยุดยาวแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนกำลังมองหากับรถตู้ค่ะ เอาไว้ใช้งานในครอบครัวก็ดีนะคะ ไว้ไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาว หรือบางคนค่ะ หารถไว้ในเรื่องของการทำงานประกอบอาชีพในเรื่องของทัวร์ต่างๆ บอกเลยว่าตอนนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีมาก ๆ แล้วคนถามหาเยอะมากกับ Toyota Commuter นะคะ 3.0 D4D รถปี 17.18 สีขาวคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรอบ ๆ ตัวรถกันเลยนะคะ ชมด้านหน้าของเขาเนี่ยตัวกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแถบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำ ไฟหน้าเป็นรูปแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ 1,244,000 บาทค่ะ มาดูกับด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำค่ะ ที่จับประตูไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าประตูสไลด์ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ล้อตัวนี้เขามีการเปลี่ยนล้อมาเรียบร้อยแล้ว เดิมๆเนี่ยก็คือจะเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบ แต่ตัวนี้คุณได้เป็นล้อแม็กไปเลยนะคะ แต่งเทพแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สภาพยางเนี่ยถือได้ว่ายังดูใหม่นะคะ ยังสามารถเนี่ยใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ มาดูกับในเรื่องของระบบสไลด์สักนิดนึง และแอบ spoil ด้านในสวยมากทุกคนค่ะ แต่ให้ดูนะคะในเรื่องของระบบสไลด์ต่างๆ คือทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถสวยคลาสสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%ค่ะ มาดูกันต่อกับด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีกับไฟเบรกดวงที่3ค่ะ กระจกเป็นระบบไล่ฝ้า มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ มีกระจกสองหลังนะคะ เอาไว้เวลาช่วยในเรื่องของการถอยหลังต่างๆ แล้วก็คันนี้รู้สึกจะติดกล้องมองหลังมาด้วย แล้วก็ดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะว่ามีพื้นที่ในเรื่องของการเก็บของอย่างไรบ้าง โอ้โห พื้นที่ถือว่ากว้างนะ วางกระเป๋าเดินทาง วางของ แล้วก็สัมภาระอะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆค่ะ แล้วเขาก็มีการติดพรมนะคะ เป็นเหมือนพรมยางที่พื้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากจะชมด้านในตัวรถกันแล้ว เราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือด้านในตัวรถนะคะ แต่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้านะ คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีคราบกาวนะคะ แล้วก็เพดานเนี่ยถือได้ว่าดูใหม่และดูสะอาดค่ะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ตัวนี้คือต้องบอกก่อนว่าเดิมๆเขาก็จะเป็นเบาะผ้าใช่ไหมตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังไปเลยจ้า ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเทาทรงใหญ่นั่งสบาย ตรงกลางเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่แล้วก็ถ้าไม่มีคนนั่ง พับลงแบบนี้ค่ะ เป็นที่วางของแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะคะ ตึ้งตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้4 speed ขับขี่สะดวกสบายมีการติดหน้าจอมาเพิ่มเรียบร้อยนะคะ ของตัว JVC เนาะแล้วก็ขยับลงมาก็จะเป็นที่วางแก้ว แอร์เป็นแบบ manual ค่ะ มีปุ่มควบคุมแอร์แล้วก็ไฟ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะมีนะคะ ช่องใส่เอกสาร ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วย นี่คือโซนด้านหน้าทุกคนคะเดี๋ยวเราไปดูกับพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังค่ะทุกคนคะประหนึ่งเหมือนนั่งแบบอยู่บนรถตู้ VIP เลย เพราะว่าเบาะสวยมากทุกคนเป็นเบาะ VIP เบาะหนังนั่งสบายมากๆ เป็นเบาะทรงใหญ่ด้วยนะคะ และสภาพเบาะคือสวยเลยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ ด้านหลังถือว่าโอเคเลยนะ ใครที่หารถที่แบบเน้นในเรื่องของการแบบนั่งสบายนะคะ เน้นความ VIP นิดนึงคันนี้คือตอบโจทย์ค่ะ ส่วนด้านหลังจะมีทั้งหมด 3 แถว 3 ตอนก็เป็น 9 ที่นั่งด้วยกันนะคะ มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้ด้วย เอาไว้วางของวางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ซ้ายขวาก็อาจจะเป็นที่นั่งหรือว่าเป็นที่พักเท้าได้นะคะแอร์นี่ก็คือเดิมๆของตัวรถเลยค่ะ เขาก็จะมีแถวละ 3 ทั้งหมด 4 แถว ปรับระดับความแรงของลมได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับม่านรอบคันแบบนี้ หน้าต่างเปิดได้ด้วยนะเพื่ออยากจะแบบว่าเอาหน้าออกไปโต้ลม say hi hello ทักทายนะคะรอบข้างต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ และนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 3.0 หรือว่า 3,000 ซีซี ให้กำลังอยู่ที่ 136 แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 300 นิวตันเมตรด้วยกัน ซึ่งตัวเครื่องยนต์ของโฉมเนี้ยเขาจะอยู่ด้านใต้เบาะข้างคนขับนะคะด้านหน้าก็จะเป็นบรรดาถังต่างๆ ค่ะ ดูทั้งภายนอกภายในกันไปแล้วนะคะ คันนี้ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 799,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%เลือกการผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือน และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ยังไม่หมดนะคะ ตอนนี้เรายังมีกับโปรโมชั่น และแคมเปญสุดพิเศษอีกเยอะแยะมากมายรอคุณอยู่ค่ะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 หรือว่าจะเป็น Facebook Line TikTok Instagram เว็บไซต์ก็ติดต่อมาได้ตามที่คุณสะดวกค่ะ บอกเลยว่าใครกำลังมองหารถตู้ใช้งานในครอบครัวก็ดี ใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพก็ดีค่ะ ที่ได้เบาะหรูจัดเต็มข้างในแต่ง VIP มาแบบนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็เป็นรถสวยคันสภาพเกรด A ราคาจับต้องได้นะคะปีก็ถือได้ว่ายังใหม่นะ กับปี 17 จด 18 ต้องคันนี้เลยค่ะ เอาล่ะคลิปนี้หมดหน้าที่ของเกแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ